สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวบอทโปเกมอนนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนที่ เก้า นะครับ ปี ห้าเก้า นะครับ ปัจจุบันนี้เพิ่งจะอัปเกรด Pokemon Go เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสามเก้าจุดหนึ่ง นะครับ วันนี้เราก็จะมา พอดีผมไปเจอมา ไปเจอบอทโปเกมอนตัวหนึ่งมา นี่เลย ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะให้ดูตัวโปเกมอนก่อนนะฮะ ปึ๊บ มาแล้ว เบื่อตรงมือถือกากเนี่ยนะแม่ง ช้า อุ้ย ยุงเยอะ อุ้ย อ่า กว่าจะมาแม่ง สงสัยต้องซื้อ iPhone สิบห้า มาเล่น ถึงจะเร็วเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา โห เฮ้ย นานไปเปล่าวะ เออเนี่ย เฮ้ย เอาแล้วไง อ๋อ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห หนูนกหนอน อะไรวะเนี่ย เต็มเลย โชว์ โชว์ ค้าง เออ อือหือ พี่เจี้ยนเหรอ พี่จอร์ดเหรอ ตัวอะไรวะ พี่เจี้ยนป่ะวะ เฮ้ย อืม เฮ้ย เรียบร้อยสิ อือหือ เลิกเลิกเลิก ช่างมัน นี้นะฮะ เห็นไหม เราจะ ให้ท่านดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เอ่อ ตอนนี้ตัวละครผมนะครับ มี อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ อยู่ที่ <laughs> อยู่ที่ เอ่อ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เต็ม ห้าหมื่น นะครับ อ๋อ ก็ เวล ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองบอทกันดู โอเค เดี๋ยวดิ ออก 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 โอเค แอปพลิเคชันตัวนี้ครับ บอท Pocket Bot นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองใช้เจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้กันนะครับ นิ้วอยู่ไหนนิ้ว ปึ๊บ โอเค ผมพอเปิดโปรแกรมมาปุ๊บหน้าตาโปรแกรมบอทโปเกมอนจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ล็อกอินไว้ <laughs> นะครับ บอทโปเกมอนจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ เรา อุ้ย ชึบ อืม โอเค พอกดเข้ามาแล้วนะครับ จะอยู่ในหน้าต่างนี้นะครับผม ทีนี้เราจะมาดูค่า setting กันดีกว่า ฟืบ โอเค มันจะมีปุ่ม setting นะครับ ปุ่ม log out แล้วก็ ปุ่ม play อ๋อ ปุ่ม start ขอโทษทีครับ นะครับ setting ปึ๊บ setting ก็จะมี location นะครับ location ที่เราต้องการให้อยู่ที่ไหน ยังไง ยังไง อะไร แล้วแต่ครับ เราก็ใส่เอาเอง อันนี้ก็เป็นช่อง search ค้นหานะครับว่า location เราอยู่ที่ไหน โอเค กลับก่อน กลับไง กลับดิ เออ อันนี้จะเป็น speed นะครับ speed and driving นะครับ ก็คือการความเร็วของเราว่าเราจะเร็วขนาดไหน ปกติพวกนี้จะเป็นค่าตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ นะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนความเร็วยังไงก็ กดเซฟเลยแล้วกัน โอเค ต่อมาก็จะ ไม่มีหรอก จริงๆ ปกติเขา setting มาให้อยู่แล้ว อันนี้อะไร อ่า มีโปเกมอน Capture นะครับ โปเกมอน Evo นะครับ เอาเป็นอัปเกรดนะฮะ มี มี trade นะครับผม มีฟาร์ม มีไข่ มีไอเทมต่างๆนะครับ อ่า ตัวนี้ครับเขาถ้าเกิด อ่า ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรที่ตามที่เขาเซตมาให้แล้ว เวลาเรา ปล่อยบอทเนี่ย เขาจะฟักไข่ จะ จะ จะฟักไข่โดย auto ฟักไข่นะครับ แล้วก็จะเป็น จะใช้พวก อ่า อะไรนะ พวก พวกไอเทมเรียกโปเกมอน แล้วก็จะเป็นไอเทมคูณสองครับ เป็น Lucky Egg ด้วย นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ต้องการให้ใช้ก็ มาตั้งค่าดูเอานะ ผมยังไม่เคยลองเลย อ่ะ ทีนี้ก็มาเข้า แพ็กกลับกันเลย แพ็กปึ๊บ โอเค พอเราจะบอทนะครับ ให้เรากดตรงนี้ start ปึ๊บ พอ start ปุ๊บจะขึ้นหน้านี้ครับ โปเกมอน ปึ๊บ เด้งหลุดไป ปึ๊บ อันนี้เป็นโฆษณาครับ โฆษณาไม่ต้องตกใจนะครับ กดโนแตงไว้เลยด้านบน บางที่ก็อยู่ข้างล่าง บางทีก็อะไร นี่ฮะ เริ่มแล้วนะครับ อ่า ดูดิ ไปละไปละ ตอนนี้ก็ผมก็บอทในคอมเครื่องหนึ่งครับ ในคอมก็จะใช้เป็นโปรแกรม Nox นะครับ หรือใครจะมีโปรแกรมช่วย Android หลายๆตัวก็ลองไปเล่นดูครับ แล้วผมจะแปะลิงก์โหลด บอทตัวนี้เวอร์ชันล่าสุดตัวนี้เลยนะฮะ รีบรีบเล่นก่อนนะ เดี๋ยวไม่งั้นโดนแบนไม่รู้ด้วย นะครับ นี่ก็ จะมีฟังก์ชันให้เราดูจะมี stop แล้วก็ status นะครับ อ่า status กดได้แล้วกดดู status กันดีกว่าปึ๊บ status ก็จะบอกอะไรมั่ง ก็จะบอกเป็น player start นะเออ player status ขอโทษทีครับ บอกค่าต่างพวก level เรา อี เอ็กซ์ พี เรา เอ็กซ์ พี เต็มเมื่อเราอัพเลเวลโปเกมอนในรอบตัว นะครับ นี่เราก็จะเห็น เห็นตัวเราอุ้ย <laughs> อะไรของคุณเนี่ย มันตบเป้าผมทำไมวะ นะครับตอนนี้ เมียผมบ้า ครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวละครเราจะวิ่งตามดุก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 ไปตาม location นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขาเจอโปเกมอนหรืออะไรเขาก็จะจับนะฮะ ก็จะเห็น อี เอ็กซ์ พี ก็จะเด้งขึ้นตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่า ปึ๊บ โอ้โห คือ อี เอ็กซ์ พี ก็จะเปลี่ยนให้เห็นเห็นเลยอ่าเห็นไหม อี เอ็กซ์ พี ก็จะเปลี่ยนให้เห็นเลยแล้วเราเปิด เอ่อ PokéStop นะครับ หรือจับโปเกมอนเขาก็จะ เปลี่ยนให้เห็นเห็นเลย โชว์แล้วว่า เอ้ย อีกนานไหมจะ level up นะฮะ อันนี้ก็จะมี item item bag ด้วยกระเป๋า ก็จะบอกเลยว่าในตัวละครเราตัวเนี้ย มีอะไรอยู่เหลือมั่งนะฮะ ก็ ก็แต่ก็ไม่เห็นโปเกมอนนะ ไม่เห็นอะไรนะ โอเค ยังไงก็เอาไปลองเล่นนะครับ ไปลองเล่น ส่วนโปรแกรมเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ก็ เว็บเว็บที่ผมฝากโหลดไฟล์สำหรับใครที่ยังเข้าไปโหลดไม่ได้ก็ลองไปหาดูนะครับ มีคนหลายคนสอน โหลดไฟล์ของ ของ ShareCast นะครับ อาจจะเข้าไปโหลดยากนิดนึงนะครับ แต่รับรองว่าคุณได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็น บอทที่ใช้กับสามเอ้ย ศูนย์จุดสามเก้าจุดหนึ่ง ได้นะครับ ล่าสุดเลยนะฮะ รีบใช้ก่อนที่จะถูกแบนนะครับผม ตัวนี้ใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว ผมยังไม่มีโอกาสแบนเลย ไม่เหมือนกับบอทตัวอื่นที่ใช้แม่งไม่ถึงสิบนาที เป็น soft ban <laughs> สลิดเป็ดมาก โอเคครับผมยังไงขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
เรามาดูข้อดีของ เจ้า
โปรแกรมตัวนี้กันนะครับ ก็เพิ่งจะรู้เมื่อกี้เอง ข้อดีของโปรแกรมบอทตัวนี้ก็คือ ก็คือ เราพักหน้าจอไปเล่นอย่างอื่นได้เว้ย เล่นหาอะไรก็ได้ แม่ง ไม่ต้องไปนั่งดู ปล่อยสบายเลย โหแจ่มแมวอ่ะ เราเมื่อกี้นั่งเล่นไปตั้งครึ่งชั่วโมงก็ลืมเลยว่าเปิดบอทไว้นะครับ ก็ พอมานึกขึ้นได้ว่าตัวเองเปิดบอทไว้ก็ มาเปิดดูอีกทีหนึ่ง สรุป แม่งก็ยังบอทไปอยู่ โอ้โห โคตรแจ่มอ่ะ แม่งบอทไว้แล้วนอนดู YouTube ดู เอ วี นี่สบายเลย นี่แหละที่ต้องการ <laughs> นะครับ โคตรโกงเลย โอเค โอเค ไปลองเล่นกันดูนะ